สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง คุณผู้ชมคะการทำเกษตรกรรมนะคะในยุค Thailand 4.0 เนี่ยน้องมวยสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการลดต้นทุนในการผลิตนะคะทางกรมพัฒนาที่ดินเองนะคะให้ความสำคัญแล้วก็สนับสนุนค่ะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนโดยเฉพาะเรื่องของการผลิตปุ๋ยใช้เองก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมาย
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เป็นวัสดุเหลือใช้จากการทำการเกษตรนะคะและที่สำคัญเลยมีการจัดตั้งเป็นธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นด้วยค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปติดตามกันได้ค่ะในช่วงของพัฒนาดินพัฒนาชีวิตกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันการทำเกษตรอินทรีย์โดยการนำเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรมาทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพเพื่อลดต้นทุนการผลิตและปรับปรุงบำรุงดินได้อย่างยั่งยืนกำลังเป็นที่สนใจของเกษตรกรในหลายพื้นที่ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินในฐานะหน่วยงานหลักที่ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงดินได้ส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนในการผลิตโดยการจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์มุ่งเน้นให้เกษตรกรนำเศษวัสดุเหลือใช้จากไร่นาหรือครัวเรือนมาแลกเปลี่ยนกับปุ๋ยอินทรีย์ อย่างเช่นธนาคารปุ๋ยอินทรีย์บ้านโศกหมู่ 10 ตำบลบ้านโศก อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรในพื้นที่ได้นำเศษพืช ผักและผลไม้เหลือใช้มาแลกเปลี่ยนกับปุ๋ยอินทรีย์ โดยทางธนาคารปุ๋ยอินทรีย์บ้านโศกจะนำเศษวัสดุที่ได้จากเกษตรกรไปทำปุ๋ยอินทรีย์หมุนเวียนต่อไป
เริ่มแรกก็คิดว่ามันจะไปไม่รอดละเริ่มตั้ง ก็ผมเนี่ยแหละเป็นคน แบบว่าอย่างหนาเขาว่าไงก็ไม่เอาละเถอะสนใจไม่สนใจทดลองทำเองทำของตัวเองไปก่อนไป ผลิตแล้วเอาไปใส่ของเจ้าของถ้ามันดีเราก็ค่อยออกสู่ให้ สมาชิก ถ้าไม่ดีเราก็ไม่แสดงว่าไม่ผ่าน ก็ พวกที่ใช่ประจำแล้วก็เขาก็ว่ามันดีแต่เดี๋ยวนี้ก็ว่าดีขึ้นเรื่อยๆขั้นแรกเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันแบบมันช้านะเขาสู้ปุ๋ยเคมีไม่ได้เอาปุ๋ยเคมีดีกว่าแต่เอาไปไปมามัน หันมา เริ่มตัวนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วปีที่แล้วก็ มัน เกือบ100 ตันนะ <laughs> เอาไป
นอกจากนี้ทางธนาคารปุ๋ยอินทรีย์บ้านโศกยังได้อบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรในการทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยสถานีพัฒนาที่ดินชัยภูมิได้เข้าไปสนับสนุนปัจจัยการผลิตอย่างเช่น นวัตกรรมสารเร่งซุปเปอร์พอดอและถังน้ำหมักให้กับธนาคารปุ๋ยอินทรีย์บ้านโศกอีกด้วยซึ่งเกษตรกรที่เคยทำการเกษตรโดยใช้สารเคมีมาโดยตลอดหลังจากได้เข้าร่วมกับธนาคารปุ๋ยอินทรีย์บ้านโศกต่างหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์กันอย่างแพร่หลายส่งผลให้ปัจจุบันมีเกษตรกรเข้าร่วมเป็นสมาชิกโครงการรวมทั้งหมด 108 ราย มีหุ้นสมทบรวมทั้งสิ้น 568 หุ้น หุ้นละ 100 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 56,800 บาทต่อปี
เนื่องจากว่าสารเคมีทุกวันเนี่ยนะครับมันมีผลกับ ผู้ใช้ และก็ผู้นำผลผลิตทางการเกษตรของเราเนี่ยไปใช้อย่างเช่น บางตัวที่เราไปใช้อาจจะเป็น ยาฆ่าแมลงนะครับที่นำไปฉีดพ่นในพืชผักของพวกเราแล้วก็เก็บตัวนั้นไปขายไปจำหน่าย ก็จะมีผลกับผู้ที่ ซื้อไปบริโภคนะครับก็จะทำให้ตัวเองเป็น ตัวที่สะสมสารพิษ ไว้ในร่างกายสุดท้าย ก็จะทำให้ตัวเองนั้นมีชีวิตที่ สั้นลง นะครับสั้นลงทีนี้ถ้าอยากจะ ให้ตัวเองมีชีวิตยืนยาวก็จงหันมาใช้ในเรื่องของ สมุนไพรต่างๆที่จะทำในการขับไล่แมลงศัตรูพืช ลดการใช้พวกสารเคมีปุ๋ยเคมีลง นะครับคือตัวนี้แหละครับที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ยั่งยืนแล้วก็ยืนยาวไปได้อีกไกล
ด้วยความร่วมมือของคนในชุมชน โดยการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดิน จึงก่อให้เกิดการรวมกลุ่ม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เกิดการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดิน ลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อคุณภาพดิน ลดสารตกค้างในผลผลิตทางการเกษตร เพื่อพัฒนาวิถีการเกษตรไทย ให้มีคุณภาพมาตรฐานต่อไป ดังเช่นคำขวัญของธนาคารปุ๋ยอินทรีย์บ้านโศกที่กล่าวไว้ว่า ถ้าไม่อยากตายไว จงห่างไกลสารเคมี
เรียกได้ว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะทำให้ระบบการผลิตของการเกษตรนั้นปลอดภัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไร้สารเคมีปนเปื้อนที่สำคัญเลยนะคะเป็นการลดต้นทุนจากการต้องไปซื้อหาปัจจัยการผลิตด้วยค่ะ
อืม โอ้โฮประหยัดสตางค์จากการซื้อปุ๋ยไปได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเงินก็เหลือเข้ากระเป๋าพี่น้องเกษตรกรเยอะด้วยเช่นเดียวกันค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะตื่นเช้าๆแล้วพบกันนะคะทางช่อง
อ้อ ใช่ค่ะ
9 MCOT HD และ Modern Night TV ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วปุ๊กกับมุ้ยพร้อมด้วยทีมงานลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าประเทศไทยเราก็ยังเป็นประเทศเกษตรกรรมอยู่นะก็คงไม่ใช่เกษตรกรอย่างเดียวนะก็ทุกผมว่าทุกไอ ห่วงโซ่ของการเกษตรเนี่ย จะสามารถใช้ประโยชน์นี้ได้หมด แล้ว ตั้งแต่เราเปิดตัวมาจริงๆเราไม่ ได้ใช้คำว่าเปิดตัวจริงๆมาเปิดตัวเนี่ยแต่จริงๆใช้กันมานานแล้วเพราะระดับหนึ่งเราพยายามรวบรวมข้อมูลให้สมบูรณ์ที่สุด วันนี้ก็ถือโอกาสที่จะขอแนะนำนะจริงๆมันก็คงเป็นกึ่งเปิดตัวกึ่งแนะนำ ก็ผมไปดูยอดนะฮะ ที่คนเขาเข้าไปดูหรือเข้าไปใช้เนี่ย ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นรายแล้ว นะหลังจากเนี่ยวันนี้ถ้า สื่อมวลชนได้ช่วยกระจายข่าวอย่างเงี้ยผมเข้าใจว่า คงมีคนเข้าไปใช้ประโยชน์จากมันค่อนข้างจะเยอะนะเพราะมันเป็นประโยชน์จริงๆนะครับก็เรียนว่า ท่านสามารถทราบ ข้อมูลพื้นฐานทางการเกษตรของพื้นที่ท่านได้เลยนะวันนี้ประชาชนที่นอนอยู่มีบ้านมีที่ดินอยู่ 5-6 ไร่ เอ๊ะจะปลูกอะไรดีก็เข้าไปดูตรงนี้ได้ นะฮะแล้วมันเข้าง่าย จริงๆพิมพ์คำว่า AgriMap